ก้อนเนื้อที่ไม่ใช่มะเร็งที่เต้านมของผู้หญิงนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยพบได้ตั้งแต่แบบอายุน้อยไปจนถึงอายุแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ เลย ส่วนใหญ่ก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความวิตกกังวล ว่าก้อนนี้มันจะกลายไปเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า ก็เลยจำเป็นจะต้องรักษานะคะ การรักษาก้อนเนื้อที่เราวินิจฉัยแล้ว แล้วก็ตรวจชิ้นเนื้อพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ก้อนที่มะเร็ง สามารถรักษาได้ สาม วิธีหลักๆค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือการตรวจติดตามเฉยๆว่าก้อนจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไหมมีโตขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีโตขึ้นก็พิจารณาเรื่องการผ่าตัดเอาออกนะคะ วิธีการที่สองก็คือการผ่าตัด เพื่อจะเอาตัวก้อนออกไปทั้งหมด ปัจจุบันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่นะคะ ในการใช้ความเย็นไปจี้ทำลายตัวก้อนเนื้องอก วิธีการนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนไข้ที่เป็นก้อนเนื้องอกที่เต้านมที่พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ โดยที่ก้อนนี้อาจจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้นะคะ แต่ว่าก้อนจำเป็นจะต้องมองเห็นโดยการทำอัลตราซาวด์และต้องมีขนาดไม่เกิน สี่ เซน วิธีการนี้ได้รับการ approve แล้วจากองค์การอาหารและยาของทางสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผลดีในการรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้ค่ะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยที่เรียกว่า Cryoablation เป็นการใช้ความเย็นที่ต่ำกว่าลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาในการทำลายตัวเนื้องอก โดยที่วิธีการนี้เนี่ยเราจะส่งใส่เข็มเข้าไปที่บริเวณศูนย์กลางของตัวก้อนเนื้อ แล้วก็ปล่อยแก๊สไนโตรเจนเข้าไปทำให้เกิดความเย็นกระทันหันทำให้เซลล์ตายภายใน หนึ่ง นาที หรือก้อนเนื้อเนี่ยจะตายไป หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายก็จะมีวิธีการกัดเก็บกินเซลล์ ซึ่งจะหายไปทั้งหมดภายใน สอง ปีค่ะ โดยที่เนื้อเยื่อที่เป็นปกติของเต้านมเนี่ยก็จะไม่ถูกทำลายไปด้วยค่ะ ข้อดีของการทำ Cryoablation นะคะ อันดับหนึ่งเลย เนื่องจากว่าเราใช้เข็มขนาดเล็ก รอยแผลที่เราเห็นภายนอกเนี่ยก็จะทิ้งไว้เพียงแค่ สาม มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเนื่องจากเราใช้เข็มเป็นตัวทำลายตัวเนื้องอก คนไข้เนี่ยสามารถทำได้โดยการฉีดยาชา ไม่จำเป็นจะต้องดมยาสลบ ทำให้สามารถลดการนอนโรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาการเจ็บน้อยมากๆค่ะนะคะทำให้การพักฟื้นเร็วขึ้น แล้วก็เนื่องจากเราไม่ได้ทำลายตัวเนื้อเยื่อที่ปกติของเต้านม ทำให้เต้านมยังมีสภาพที่สวยงามอยู่ได้ค่ะ การตรวจติดตามหลังการทำ Cryoablation นะคะ เราก็จะนัดคนไข้มาเช็คแผลที่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตรวจติดตามด้วยการทำอัลตราซาวด์นะคะ ที่ประมาณ สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตรวจพบว่ามีก้อนที่เต้านม หรือว่าสงสัยว่าจะมีก้อนจริงหรือเปล่า แนะนำให้มาพบแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าก้อนที่เต้านมเนี่ยมีได้หลายสาเหตุ ถ้าเกิดสมมติว่าตรวจแล้วว่าเป็นก้อนเนื้อที่ไม่ร้าย เราสามารถมีทางเลือกในการรักษาได้หลายวิธีนะคะ โดยวิธีใหม่ก็อาจจะมาตอบโจทย์ในคนไข้กลุ่มนี้ได้ค่ะ